ตอนนี้ช่างเพชรอัปเดตระบบเรียบร้อยนะครับ สายกลางครับเปลี่ยนใหม่ที่โอลิงนะครับแล้วก็ท่อเล็กโอลิงทั้งหมดนะครับแผงเป็นรายละเอียดครับใส่เต็มได้ขนาด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด เมลนะครับ สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ขนาด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับก็เป็นลายใหม่นะครับก็คือวิ่งไปครึ่งนึงเลยนะครับเนี่ยปื๊ดแล้วก็จะกลับทีเดียวเลยนะครับออก อ่าท่อเล็กนะครับไม่เหมือนแผงโบราณนะครับ แรงดันนะครับมาดูแรงดันกัน ฝั่งโลอยู่ที่ ยี่สิบที่ได้ครับฝั่งไฮอยู่ที่ สองร้อยที่ได้ครับ ส่วนอีซูเปอร์นะครับจะก่อนที่บริเวณนี้นะครับซึ่งมันต้องอ้อมจากนู่นนี่นะครับแล้วก็อ้อมไปทางขอบนะครับช่างเพชรแก้ใหม่นะครับสายก็คือจากแผงคอนเดนเซอร์ยิงตรงเข้าคอมนะครับแล้วก็จากแผงคอนเดนเซอร์ยิงตรงเข้าอีซูเปอร์นะครับเพื่อให้สั้นลงนะครับการเดินทางของน้ำยานะครับแล้วก็จากอีซูเปอร์วิ่งเข้าตู้แอร์นะครับแล้วก็วนกลับมาหาคอมเพรสเซอร์เลยนะครับข้อต่อต่างๆข้อต่อต่างๆเป็นโอลิงทั้งหมดนะครับคอมโอลิงแผงโอลิงอีซูเปอร์โอลิงแล้วก็ตู้แอร์ใหม่ข้างในนะครับเป็น
ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ช่างเพชรอยู่กับ มิตซูไซโคลน L สองร้อย นะครับ รุ่นนี้ เป็นรุ่นบุกเบิกของมิตซูบิชินะครับ เป็นรุ่นสมัยก่อน วันนี้มาด้วยอาการ อ่าเป็นแอร์ระบบ อาร์ สิบสอง นะครับ ลูกค้าบอกว่าต้องการที่จะบำรุงซ่อมให้มันใช้ได้นะครับ ช่างเพชรดูแล้ว ไม่น่ารอดนะครับ มีวิธีเดียวที่จะใช้งานได้ก็คือ อ่ายกระบบใหม่ทั้งระบบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบเดิมกันก่อนนะครับ ว่าทำไมต้องยกระบบ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม มิตซูไซโคลนนะครับมิตซู L สองร้อย แต่ก่อนเป็นรุ่นยอดฮิตนะครับ ถ้าเปรียบเทียบก็เป็นพวก Toyota Mighty X รุ่นแรกๆนะครับ แล้วก็ Isuzu ที เอฟ อาร์ Isuzu มังกรทองนะครับ ก็จะออกมาพร้อมๆกันนะครับ ระบบเดิมนะครับ ระบบเดิมเป็นระบบ อาร์ สิบสอง นะครับ ก็ มาดูแผงคอนเดนเซอร์กันก่อนนะครับ เป็นแผงโบราณนะครับ ซึ่ง ขนาดแผงก็ค่อนข้างที่จะเล็กมากนะครับ เป็นขนาด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าใช้แผงเดิมระบายน้ำยา อาร์ หนึ่งสามสี่ ไม่ได้แน่นอนนะครับ ก็พวกท่อแอร์นะครับ เป็นท่อ อาร์ สิบสอง นะครับ ส่วนแป๊บเส้นนี้ ตามจริง ก็ได้นะครับ สามารถทนแรงดัน อาร์ หนึ่งสามสี่ เอ ได้นะครับ แต่ต้องดูสภาพก่อนนะครับว่า ถ้าไม่สวยก็เปลี่ยนใหม่ครับ เพราะว่ายังไงก็ ทำให้จบนะครับ โจทย์ก็คือ ลูกค้าต้องการจะใช้รถคันนี้ให้ อ่า ไม่ขายนะครับ ก็คือจะใช้ยาวๆนะครับ โจทย์ก็คือทำให้เย็นฉ่ำแล้วก็ทนนะครับ วันนี้ เราก็มีทางเดียวนะครับ ก็คือยกของเดิมทิ้ง ทั้งระบบนะครับ ก็คือจัดวาง ใหม่นะครับ แผงคอนเดนเซอร์แบบใหม่นะครับ คอมเพรสเซอร์เป็น อาร์ หนึ่งสามสี่ เอ นะครับ ส่วนคอมเพรสเซอร์ทำไมใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะรื้อมาให้ดูครับ เพราะว่าช่างเพชรมองแล้ว รั่วแน่นอนนะครับผม ตัวแอร์ด้านใน เดี๋ยวจะรื้อออกมาให้ดูกันครับ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ คอมเพรสเซอร์ก็จะอยู่บริเวณด้านล่างนะครับ อ่า เป็น paper นะครับ ช่างเพชรก็จะเปลี่ยนเป็นหัว O-ring ให้นะครับ เป็น paper เนี่ย เดี๋ยวช่างเพชรก็จะเปลี่ยนเป็น O-ring ให้นะครับ ท่อแอร์จะเปลี่ยนเป็นหนึ่งสามสี่ใหม่ทั้งระบบนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลารื้อออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสภาพแต่ละชิ้น ส่วนจะเป็นยังไงทำไมถึงต้องยกนะครับ มิตซูไซโคลน L สองร้อย นะครับ ซึ่ง ระบบเดิมนะครับ ตู้แอร์ช่างเพชร แจ้งเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ ถามว่าใช้อันเดิมได้ไหมครับ ก็ ก็ได้นะครับ แต่ว่า ทำทำใหม่ยกระบบนะครับ ถ้าเราใช้ตู้แอร์เดิมมีโอกาสนะครับ มีโอกาสจะได้กลับ มาแก้ไขอีกนะครับ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าใช้งานมานานขนาดไหนนะครับ เพราะว่าอายุรถคันนี้ก็น่าจะ สามสิบ ปีนะครับ น่าจะ สามสิบ ปีขึ้น คอมเพรสเซอร์นะครับ มีการรั่วซึมนะครับ คอมเพรสเซอร์มีการรั่วซึม มีการพยายามที่จะอัปเกรดให้เป็น หนึ่งสามสี่ นะครับ เพราะว่าเห็นสาย ท่อเล็กนะครับ เปลี่ยนมาเป็น อาร์ หนึ่งสามสี่ เอ แล้วนะครับ แต่ แผงคอนเดนเซอร์ยังเป็นแผงโบราณนะครับ แผงโบราณ ทุกอย่างเป็นหัว paper เป็นหัว flare paper นะครับ ซึ่งวันนี้ช่างเพชรจะ อัปเกรดใหม่ให้นะครับ ทุกอย่างจะเปลี่ยนจาก paper เป็น O-ring ทั้งหมด ทั้งระบบนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่แผงคอนเดนเซอร์นะครับ จะให้ดูกันก่อนนะครับ แผงคอนเดนเซอร์เป็น O-ring นะครับ คอนเดนเซอร์ O-ring คอมเพรสเซอร์ก็จะเป็น อาร์ หนึ่งสามสี่ นะครับ ที่รองรับน้ำยา อาร์ หนึ่งสามสี่ ก็จะเป็น หัว O-ring นะครับ หัว O-ring แผงคอนเดนเซอร์เป็นแผงแบบใหม่นะครับ ไปกลับเที่ยวเดียวนะครับ ก็คือ ไปครึ่งหนึ่งนะครับ ย้อนกลับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ไม่เหมือนแผงเดิมนะครับ จะเป็น หลอดน้ำยานะครับ วิ่งวนไปวนมานะครับ จนกว่าจะครบรอบ นะครับ ในการระบายนะครับ ก็จะระบายสู้แผงรุ่นใหม่ไม่ได้นะครับ อ่า receiver dryer นะครับ มาดูกันนะครับ นี่ O-ring นะครับ O-ring O-ring แต่ก็จะใส่ high pressure ให้ด้วยนะครับ ในการตัดต่อคอมเพรสเซอร์ในกรณีที่น้ำยาไม่มีหรือแรงดันเกิน ก็คือระบบเดิมไม่มีนะครับ ไม่มีระบบตัดตัวนั้น สมมติว่าแรงดันเกินสายระเบิดอย่างเดียวนะครับ หรือว่าความพังไปเลยนะครับ ก็จะไม่มีระบบ safety แต่ช่างเพชรจะใส่เพิ่มให้นะครับ ตู้แอร์เป็นของค่ายฟอร์มูล่านะครับ มีการรับประกันให้หนึ่งปีเต็มนะครับ เป็นของ สี่สามสอง O-ring สี่สามสอง O-ring นะครับ ที่ช่างเพชรจะใส่ให้ลูกค้านะครับ ระบบเดิมของรถก็ทุกชิ้นส่วนที่เป็นของระบบแอร์นะครับ ช่างเพชรรื้อทิ้งหมดนะครับ หม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำมีการรั่วซึมนะครับ อันนี้ช่างเพชรจะแจ้งลูกค้าให้ไปแก้ไขนะครับ เพราะว่าช่างเพชรไม่ได้แจ้งราคาที่จะซ่อมหม้อน้ำให้นะครับ ซึ่งช่างเพชรจะทำแค่ระบบแอร์นะครับ อันนี้ช่างเพชรจะให้ลูกค้าไปแก้ไข ไปเชื่อมล้างใหม่หรือไม่ก็อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ Receiver Layer อยู่ข้างแบตเตอรี่นะครับ ดูก่อนนะครับ ถ้ามีตำแหน่งที่เหมาะกว่านี้ ช่างเพชรจะเปลี่ยนตำแหน่ง Receiver ให้นะครับ น่าจะเอามาไว้บริเวณนี้ดีกว่า จะได้ไม่ต้องอ้อมแมบแมบแมบอ้อมมานี่อ้อมมานี่อ้อมนี่นะครับ ยิงตรงใกล้กว่า ดีกว่า เร็วกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลาวางแผนงานก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวช่างเพชรจะประกอบชิ้นส่วนต่างๆเข้าไป อ่า ในตำแหน่งที่ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังจากประกอบเสร็จอีกทีหนึ่งครับผม มิตซูไซโคลน L สองร้อย นะครับ ตอนนี้ช่างเพชรอัปเกรดระบบเรียบร้อยนะครับ สายกลางนะครับ เปลี่ยนใหม่เป็น O-ring นะครับ แล้วก็ท่อเล็กเป็น O-ring ทั้งหมดนะครับ แผงเป็นลายลามิเนตนะครับ ใส่เต็มได้ขนาด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด มิลนะครับ สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ขนาด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ก็เป็นลายใหม่นะครับ ก็คือวิ่งไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับเนี่ยฟืดแล้วก็จะกลับทีเดียวเลยนะครับ ออกอ่าท่อเล็กนะครับ ไม่เหมือนแผงโบราณนะครับ แรงดันนะครับ มาดูแรงดันกัน ฝั่ง low อยู่ที่ ยี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ ฝั่ง high อยู่ที่ สองร้อย พี เอส ไอ นะครับ ส่วน receiver dryer นะครับ แต่ก่อนจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งมันต้องอ้อมจากนู่นมานี่นะครับ แล้วก็อ้อมไปตามขอบนะครับ ช่างเพชรแก้ใหม่นะครับ สาย ก็คือจากแผงคอนเดนเซอร์ยิงตรงเข้าคอมนะครับ แล้วก็จากแผงคอนเดนเซอร์ยิงตรงเข้า receiver dryer นะครับ เพื่อให้สั้นลงนะครับ การเดินทางของน้ำยาแอร์นะครับ แล้วก็จาก receiver dryer วิ่งเข้าตู้แอร์นะครับ แล้วก็วนกลับ มาหาคอมเพรสเซอร์เลยนะครับ ข้อต่อต่างๆ ข้อต่อต่างๆ เป็น O-ring ทั้งหมดนะครับ คอม O-ring แผง O-ring receiver dryer O-ring แล้วก็ ตู้แอร์ใหม่ด้านในนะครับ เป็น O-ring ทั้งหมดนะครับ รถรุ่นเก่าสามารถอัปเกรดความเย็นได้นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะพาไปทดสอบความเย็นด้านในนะครับสำหรับรถรุ่นโบราณคันนี้นะครับ หลังจากอัปเกรดระบบเสร็จนะครับ ว่าแอร์จะกลับมาเย็นฉ่ำเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ถึงจะเป็นรถโบราณ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบด้านในกันนะครับ ว่าจะเย็นจริงไหมนะครับ ครับผมตอนนี้ช่างเพชรก็อยู่ในห้องโดยสารที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ข้างในเริ่มเย็นฉ่ำนะครับ เลขไมล์ไม่ต้องดูนะครับ เพราะว่าไมล์ไม่ขึ้นแล้วนะครับ วัดรอบก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ ลูกค้าต้องการความเย็นนะครับ โจทย์ก็คือต้องการความเย็น เพราะว่า แอร์ตัวเดิมชุดเดิมนะครับ เป็นระบบโบราณ เติมน้ำยาไปได้ไม่นานก็ไม่เย็นครับผม ตอนนี้อุณหภูมิก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเย็นฉ่ำมากๆนะครับ อุณหภูมิจากช่องลมแอร์นะครับ อยู่ที่ หกจุดแปด องศานะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารประมาณ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็มีแนวโน้มจะลดลงเรื่อยๆนะครับ คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ เปิดแอร์เย็นสุดพัดลมเย็นสุดอยู่ที่ สิบ องศานะครับ เริ่มต้นทำงานหลังจากตัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบครับว่า ความเย็นต่ำต่ำสุด <laughs> จะลงได้เท่าไหร่นะครับ อุณหภูมิในช่องลมแอร์นะครับสำหรับมิตซูไซโคลนคันนี้นะครับ หลังจากอัปเกรดระบบแอร์ เป็นจาก อาร์ สิบสอง เป็น หนึ่งสามสี่ นะครับ ว่าจะลงได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบครับผม ตอนนี้ แปดจุดสี่ หกจุดสี่ ไปแล้วครับผม คอมแอร์ตัดอยู่ที่ หกจุดสี่ องศานะครับ เปิดแอร์เย็นสุดนะครับ thermo เดี๋ยวจะหาลูกบิดใส่ให้ลูกค้าอยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ หกจุดหนึ่ง นะครับ ตอนนี้คอมตัดนะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารอยู่ที่ ยี่สิบจุดเจ็ด นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็พุ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าคอมเพรสเซอร์ตัดนะครับ ยังไม่ทำงาน โอเค คอมเพรสเซอร์เริ่มทำงานนะครับ ตอนนี้ เริ่มทำงานอยู่ที่ อ่า แปด นะครับ แต่ว่าพุ่งขึ้นมาถึง สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ ตัดอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ก็ เริ่มเย็นฉ่ำนะครับ ด้านใน เทียบเท่ารถป้ายแดงได้นะครับ อุณหภูมิขนาดนี้ ไม่ต้องห่วงนะครับ หกจุดหก นะครับ คอมเพรสเซอร์ตัดอีกรอบหนึ่งนะครับ หกจุดหก แต่ลงไปได้ ห้าจุดห้า เลยนะครับ อุณหภูมิลงไปถึง ห้าจุดห้า นะครับ เย็นฉ่ำมากๆนะครับ ช่างเพชร คิดว่ามันสูสี ถ้าไม่ไม่กล้าบอกว่าเย็นกว่าวีโก้นะครับ แต่มันมันมันลงต่ำกว่าวีโก้ผมนะครับ วีโก้ผมจะอยู่ประมาณ อ่าแปดเก้าองศานะครับ ที่จับได้ในช่องลม แต่ว่าคันนี้ มีห่างมิเตอร์มันลงไปได้ลึกกว่าวีโก้นะครับ งั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมมันอุณหภูมิต่ำกว่านะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเทียบถึงคอยเย็นเลยนะครับ มิเตอร์เรา เก้าจุดหนึ่ง หกจุดเจ็ด อุณหภูมิในห้องโดยสารก็อยู่ที่ ยี่สิบจุดสี่ หกจุดเจ็ด องศา หกจุดหก องศานะครับ คอมเพรสเซอร์ตัด ก็ ห้าจุดห้า เหมือนเดิมนะครับ ต่ำสุด ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าช่างเพชรยังไม่ได้เก็บงานนะครับ เพราะว่า น่าจะพรุ่งนี้นะครับ ถึงจะได้เก็บงานให้ลูกค้านะครับ เพราะตอนนี้ก็ เริ่มค่ำแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องปิดร้าน ไปหาซื้อกับข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างเพชรจะเก็บงานให้ลูกค้านะครับ แต่ว่าวันนี้จะขอจบคลิปเลยนะครับ หลังจากอัปเกรดระบบ ใหม่นะครับ มาทดสอบ ให้ เอฟ ซี แล้วก็ อ่า ทุกคนที่ใช้รถรุ่นโบราณคิดอยากจะให้แอร์กลับมาเย็นฉ่ำและก็ใช้กันยาวๆทนๆนะครับ ต้องแก้ไขยังไง คลิปนี้มีคำตอบนะครับ เพราะว่า อ่าก็ไม่ได้ถึงว่าแพงมากนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้อะไหล่ก็ไม่ได้แพงนะครับ ยกยกทั้งระบบ ก็ราคา อ่า อยู่ที่ หมื่นต้นๆนะครับ ยกใหม่ทั้งระบบนะครับ ทั้งระบบนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ สายพานก็เปลี่ยนให้นะครับ น้ำมันฟรีปั๊มเติมให้ใหม่นะครับ ใหม่หมดทุกอย่าง ระบบไฟอันไหนไม่ดีแก้ไขให้ใหม่ หมดนะครับ ในราคาหมื่นต้นๆนะครับ ก็ ถ้า ก็มี เอฟ ซี นะครับ ถามช่างเพชรว่าใช้คอมเก่าได้ไหม ก็ ช่างเพชรไม่อยาก อ่า พูดยังไงนะครับ บางทีถ้าเราประหยัด มันทำแล้วมันไม่เย็น ช่างเพชรก็ต้องปล่อยน้ำยา ระบบคอมที่อาจจะเสียมาเข้าระบบใหม่ที่ช่างเพชรทำให้ อย่างเช่นพวกแผงพวกคอยเย็นอย่างนี้ครับ สมมติว่าเราเปลี่ยน ก็ระบบจะพังไปเลยนะครับ ทีนี้ receiver dryer เราก็เปลี่ยนใหม่นะครับ สมมติว่าเราทำระบบใหม่ แต่ใช้คอมเดิม กรณีที่คอมมีปัญหา ระบบที่เราทำใหม่ พังนะครับ ทีนี้ช่างเพชร จะต้องเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ต้องคิดเงินใหม่นะครับ เวลา อ่าคอมลูกเดิมมีปัญหา อันนี้ลูกค้าหรือ เอฟ ซี ต้องเข้าใจด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าเราทำใหม่แบบนี้ ถ้ามีปัญหา ช่างเพชรเคลมให้ฟรี ทุกอย่างนะครับ ถ้ามีปัญหา ในระบบแอร์ถ้าทำแบบนี้ มีปัญหาตัวไหนช่างเพชรเปลี่ยนใหม่ให้ฟรีนะครับ ไม่คิดตังค์สักบาทเดียวนะครับ ถ้ามีปัญหาถ้ากรณีที่ช่างเพชรทำให้ใหม่แบบนี้ แล้วก็มั่นใจได้ว่าใช้กันยาวๆนะครับ เพราะว่าเป็นระบบรุ่นใหม่แล้ว ไปเติมน้ำยาที่ไหนก็มีเติมนะครับ แล้วก็ระบบไม่ฮีทแน่นอนนะครับ การระบายค่อนข้างที่จะดีนะครับ เมื่อกี้ช่างเพชรให้ดู แล้วก็มีการตัดแรงดันคอมให้ด้วยนะครับ กรณีที่น้ำยาแอร์ไม่มีเพื่อ save คอมเพรสเซอร์ไม่ให้คอมทำงาน แล้วก็คอมจะทนขึ้นนะครับ กรณีที่แรงดันเกินก็ตัดเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องห่วงไปนะครับ น้ำยาหนึ่งสามมีทุกที่เติมได้ทุกที่ แต่ว่าถ้าทำแบบช่างเพชรเป็น O-ring ทั้งระบบ บอกเลยว่าใช้จน อ่า ไม่รู้ว่าจะจำช่างได้ไหมครับอีกรอบนึง ว่าอาจจะนานมากๆนะครับ ถ้ารถไม่ค่อยได้ใช้งานแล้วก็ดูแลความสะอาดดีๆ มันก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ถ้ารถแอร์เย็นไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้ารถแอร์ไม่ค่อยเย็นคอมเพรสเซอร์ไม่ตัด อันนั้นจะมีปัญหาบ่อยมาก เพราะว่ามีลูกค้าที่เคยอัปเกรดกับช่างเพชรไปมา สองสาม วันที่แล้วเอารถมาให้ช่างเพชรดูนะครับ อ่า มาดูอะไรนะ มาให้ช่างเพชรดู อ๋อ พัดลมนะครับ พัดลม พัดลม blower มันดังนะครับ ช่างเพชรก็ดูอยู่ว่าทำไมมันคล้ายๆฝีมือตัวเองนะครับ ก็เลยถามลูกค้าว่าทำไมแอร์รุ่นรถรุ่นนี้มัน อืม คุ้นๆ แล้วก็แอร์เย็นดีมากเป็นรถโบราณนะครับ ช่างเพชรถามลูกค้า ลูกค้าบอกว่าเคยให้ช่างเพชรอัปเกรดไปตั้งแต่ ห้า ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าแอร์ไม่ได้พังนะครับ แต่มอเตอร์พังนะครับ ก็จนลืมนะครับ ช่างก็จะลืมลูกค้าไปเลยนะครับ เพราะว่าทำถ้าทำแบบนี้ โอเคครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่างเพชรด้วยนะครับ ช่างเพชรจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆกับรถรุ่นอื่นๆมาให้ดูอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปด้วยสำหรับก็ลาไปด้วยอ่ะมิตซูไซโคลนคันนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมช่างเพชรกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ